หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
วันนี้นะคะเราจะสนทนากับทันตแพทย์ไตร ทองพิสุทธิ์ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรม คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ครับสวัสดีครับ
ข่าวแบบนี้นี่ก็เรียกว่าทำให้คนตกใจเหมือนกันนะคะแค่ถอนฟันเนี่ยเป็นโรคนู้นโรคนี้ได้ข้อเท็จจริงแล้วเป็นยังไงคะ
ครับอ่าจริงๆแล้วคนไข้คนไข้
อืม
คนไข้ที่เอ่อ
ค่ะ
มีเขาเรียกมีโอกาสที่จะ เป็นแบบนี้ได้เนี่ยบางคนเนี่ยเขาเขาจะมี เขาเรียกไงจุดเริ่มต้นเช่นบางคนเอ่อเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดบางคนก็เอ่อมีปัญหาเรื่องลิ้นหัวใจหรือบางคนเคยใส่พวกลิ้นหัวใจเทียม
อ๋อ อ่า อ๋อ
นะครับหรือเคยทำพวกเอ่อทานอ่าพวกเปลี่ยนถ่ายหัวใจอะไรมาก่อนเนี่ยครับ
อืมมันมันต้องมีที่มาไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน
อ่าใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับอ่าถ้าเป็นร่างกายของ คนปกติเนี่ย
อ่า
สมมติว่ามีการถอนฟันแล้วมีการติดเชื้อเนี่ยเชื้อก็คงยังไม่ไปถึงตรงจุดที่มีปัญหา
ค่ะ
คือจุดของที่บอกว่ามีการติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจเนี่ยเพราะว่าเดิมเนี่ยเอ่อที่หัวใจคนไข้หรือว่าเอ่อลิ้นหัวใจคนไข้เนี่ยเขามี
อ่า
ถ้าภาษาแพทย์ก็เรียกว่ามีพยาธิสภาพหรือว่ามีความผิดปกติโดยกำเนิดมาอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่ามีโอกาสมากกว่าคนอื่นเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ทีนี้วิธีป้องกันเนี่ยก็คือก็คงจะเป็นความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายเช่นคนไข้ที่รู้ตัวนะเคยไปตรวจโรงพยาบาลแล้วพบว่าตัวเองเคยมีประวัติของเอ่อเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความผิดปกติของโรคหัวใจหรือว่าเกี่ยวกับลิ้นหัวใจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จริงๆก่อนที่จะเข้าทำการรักษาทางทันตกรรมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ควรจะแจ้ง คุณหมอทันตแพทย์ประจำก่อนว่าเออผมมีแบบนี้นะ
ค่ะ
ทีนี้คุณหมอเขาก็จะได้ให้ยาปฏิชีวนะป้องกัน ล่วงหน้าก่อนครับ
อ๋อ ค่ะ ถ้าถ้าเป็นในกรณีปกติถ้าเกิดคุณหมอรู้แล้วฉีดยาก่อนก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบนี้
ยานี้สามารถรับประทานทางปากก็ได้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ทานอะไรเยอะแยะนะครับอย่างยาปฏิยะปฏิชีวนะที่ทราบโดยทั่วไปก็คืออะม็อกซิซิลลินนะครับซึ่งซึ่งซึ่งเป็นยาปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อถ้าคนไข้ไม่แพ้เนี่ยก็สามารถให้ คนไข้เนี่ยทานก่อนที่จะทำเอ่อ งานหัตถการเช่นพวกงานเอ่อถอนฟันงานเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม
มีการเอ่อฉีกขาดของของเนื้อเยื่อในช่องปากเช่นถอนฟัน
ค่ะ
หรือว่างานประเภทอย่างขูดหินปูนที่มันจะมีเอ่อเลือดออกมานะครับ
อ่า ค่ะ
ปกติถ้าเป็นผู้ใหญ่เราก็ให้สองกรัมก่อน คนไข้ทำทำฟันเนี่ยประมาณหกสิบนาทีถ้าเป็นเด็กก็ห้าสิบมิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวครับ
ค่ะ โอ้โหที่พูดถึงว่าคนที่ไม่ค่อยสบายหรือมีโอกาสเนี่ยเวลาจะถอนฟันทีก็โอ้โหต้องเตรียมต้องระวังหลายอย่างเหมือนกันนะคะพูดถึง
ใช่ครับมันมีโรคประจำตัวหลายอย่างที่ต้องต้องต้องแจ้งให้คุณหมอที่ทำฟันให้ทราบก่อนครับ
ค่ะทำไมทำไมมันถึงจะมีความรุนแรงได้ถึงขนาดนี้การถอนฟันทั่วๆไปมันมีผลกระทบอะไรกับเอ่อเส้นเลือดกระแสเลือดหรือมันมีปัญหาอะไรกับร่างกายที่ทำให้อาจเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นได้
คือปกติเนี่ยเชื้อโรคมันก็มีอยู่ในทุกคนทุกแห่งในอากาศในช่องปากนะฮะแต่ปกติเนี่ยถ้าไม่มีอะไรคนไข้ไม่มีการเลือดออก
อ่า ค่ะ
ในช่องปาก เอ่อเช่นถ้าไม่มีการถอนฟันไม่มีการเอ่อขูดหินปูนที่เลือดออก
ค่ะ
เชื้อเหล่านี้ก็ไม่เข้าสู่กระแสโลหิตแล้วก็มุ่งไปยัง อวัยวะเป้าหมายอย่างเช่นพวกเอ่อหัวใจหรือลิ้นหัวใจครับ
อ๋อ ค่ะ เอ่อแล้วเอ่อมีข้อเตือนไหมคะสำหรับ คนที่บางทีเขาไม่รู้นะคะว่าตัวเองเนี่ยมีโรคประจำตัวหรือว่ามีโอกาสมากกว่าคนอื่นอย่างนี้ค่ะ
อ่าคือคือคืออย่างนี้ครับอ่ามันมันมีสองประเด็นประเด็นหนึ่ง อ่าคนไข้บอกคุณหมอกรณีที่ทราบมาก่อนแต่กรณีคนไข้ไม่ไม่เคยบอกคุณคุณหมอแต่ก็อาจจะมาจากการซักประวัติเช่น
เขาไม่รู้อ่า ค่ะ
เอ่อคนไข้เอ่อเหนื่อยง่ายบ้างนะครับหรือมีลักษณะที่บ่งบอกทางกายภาพที่บ่งบอกว่าเอ่อมีเอ่อโรคของ
อ่า อืม
ความผิดปกติของหัวใจเข้ามาร่วม
ค่ะ อืม
นะครับทีนี้ถ้า คุณหมอที่ทำเนี่ยไม่แน่ใจ
ค่ะ อ่า
ก็จะมีสองกรณีกรณีที่หนึ่งก็คือให้ยา แก้อักเสบเป็นการยาปฏิชีวนะขอโทษนะฮะที่พูดผิดไปยาปฏิชีวนะให้ทานก่อนเป็นการป้องกันนะครับหรือไม่ก็ถ้าไม่แน่ใจมากๆก็ส่งตัวคนไข้ไปทำที่โรงพยาบาลครับ
ป้องกันไว้ก่อน ค่ะ อืม อ๋อคืออย่างปกติคลินิกทั่วไปดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาคุณหมอเขาก็จะถามแบบนี้หรือว่าเป็นมาตรฐานแบบนี้เดียวกันหรือเปล่า นะคะไม่
ปกติจะถามเลยครับว่าเรื่องโรคระบบเพราะว่าไม่ไม่ไม่เฉพาะเรื่องโรคหัวใจนะฮะ
อ๋อ
พวกโรคเบาหวาน
ค่ะ
โรคทาลัสซีเมียโรคเอ่อเลือดอื่นๆหรือแม้แต่คนไข้ที่เอ่อเคยทานอย่างพวกยากดภูมิคุ้มกัน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเคยทำเคมีบำบัดเนี่ยคุณหมอจะถามก่อนอยู่แล้วครับ
ค่ะ อ๋อแล้วแล้วแล้วยังไงฮะหมายถึงว่าหลายๆท่านก็สงสัยว่า แล้วการอุดล่ะขูดหินปูนล่ะอย่างอื่นๆที่อาจจะมีเลือดออกได้บ้างเนี่ยอันนั้นเกี่ยวข้องไหม
ถ้านิดหน่อยนะครับไม่ไม่ไม่มากก็ไม่เป็นไร ขอยกตัวอย่างนะครับที่อาจจะไม่ต้องให้ยาป้องกันเช่น
อืม
เอ่อ ถ้ามีการฉีดยาเข้าสู่บริเวณที่ไม่มีการติดเชื้อนะฮะการถ่ายเอ็กซเรย์นะครับการใส่ฟันเทียม ชนิดถอดได้เครื่องมือจัดฟันอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
เอ่อพวกนี้นิดนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้ากรณีที่
อ๋อ
เอ่อจะต้องมีการเอ่อ เอ่อเลือดออกมาเยอะเช่นการถอนฟันนะครับหรืออะไรผู้ที่พูดที่คนไข้เอ่อเป็นโรคเหงือกอักเสบมากๆเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนครับ
อ่า ค่ะ อ๋อก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะต้องกังวลแบบมากแต่ก็ต้องระวังไว้เหมือนกันแล้ว
ถูกต้องครับ
ค่ะอย่างบางกรณีเนี่ยนะคะบางท่านสงสัยว่ามันมีคำคำที่เขาส่งขึ้นมาบนโลกออนไลน์กันว่าถอนฟันแล้วเนี่ยอาจจะกลับมากินอะไรเข้าไปแล้วอาหารก็อาจจะมีเชื้อโรคมันก็เข้าสู่ร่างกายได้อีก <laughs> อันนี้ข้อกังวลอันนี้
คงคือจริงๆอย่างที่ผมบอกนั่นแหละเชื้อโรคเนี่ยมันมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง
ละเอียดเนาะ เออ
นะฮะในในช่องปากก็มีแต่ว่าที่เขายังไม่ไม่แผงฤทธิ์อะไรเงี้ยนะฮะ
<laughs>
ก็เนื่องจากว่าเอ่อเขาไม่ได้เข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ไปยังเอ่ออวัยวะที่มีปัญหาที่ที่เป็นเป้าหมายของเขาครับ
อ๋อค่ะ เอ่อแสดงว่าในช่องปากนี่ เราก็ต้องดูแล มากเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ
อืมเพราะบางทีอาจจะเกิดปรากฏการณ์อะไรที่เราคาดไม่ถึงได้เหมือนกันอย่างปกติเนี่ยนะคะหลายๆท่านที่
ครับ
มักจะมีฟันผุนะคะ
ครับ
อาจารย์อาจารย์แล้วแบบว่ามันไม่ค่อยได้ดูแล โรคภัยต่างๆในช่องปากแล้วก็มักจะไปหาคุณหมอเมื่อมีผุหลายๆซี่เพราะส่วนใหญ่เราไปเนี่ยก็จะเจอ มีต้องอุดสี่ซี่ถอนหนึ่งซี่ทำครอบฟันอะไรต่างๆมากมายเนี่ยกระบวนการทั้งหลายแหละก็จะต้องใช้วิธีการนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
เอ่อถ้าเป็นงานที่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับ
อันนี้เป็นถามเลย
เอ่อเอ่อเลือดนะฮะ
อืม
ก็ ปัญหาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเอ่องานที่มัน
ค่ะ
มันมีผลต่อว่าเอ่อเชื้อสามารถเข้าสู่กระแสโลหิตได้อย่างที่ผมยกตัวอย่าง
ค่ะ
พวกงานถอนฟัน
ค่ะ
พวกงานผ่าตัดผ่าตัดฟันคุดหรืออะไรเงี้ยอันนี้นี่อาจจะซีเรียสนิดนึงอะครับ
ค่ะ แล้วการผุของฟันพวกนั้นเป็นเชื้อโรคแบบที่จะก่อให้เกิดปัญหาแบบนี้ได้ไหมคะ
เอ่อผุของฟันเนี่ยไม่น่ามาถึงตรงจุดนี้นะครับการผุของฟัน
ค่ะ
ถ้าเชื้อโรคยังไปไม่ถึงโพรงประสาทฟันนะครับก็สามารถก่ออุดฟันได้
อ่า ค่ะ
นะครับ
ก็ จริงๆรักษาความสะอาดในช่องปากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะจะทำให้เราหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ
ครับ
ค่ะก็วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ครับครับสวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นท่านที่ติดตามเรื่องราวต่างๆบนโลกออนไลน์ที่สอบถามมาก็อาจจะได้ข้อมูล คืบหน้าไปหน่อยหนึ่งแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ ปกติก่อนจะทำฟันคนไข้ก็ควรจะแจ้งทันตแพทย์นะคะว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างหรือว่ามีประวัติโรคลิ้นหัวใจรั่วมาก่อนหรือเปล่านะคะแล้วก็มียาอะไรที่ต้องรับประทานมีโรคประจำตัวอะไรบ้างเพื่อคุณหมอจะได้ ทราบแล้วก็ดำเนินการได้ถูกต้องนะคะสำหรับการแปรงฟันให้สะอาดวิธีแปรงต้องแปรงให้ถึงซอกฟันนะคะให้นานพอและถูกวิธีอย่างน้อยวันละสองครั้งแต่ถ้าสามารถแปรงได้หลังรับประทานอาหารทุกมื้อก็จะดีมากๆทีเดียวอีกทั้งการเลือกแปรงสีฟันควรเลือกที่แปรงขนอ่อนนะคะเวลาแปรงก็แปรงลักษณะหมุนให้ ขนแปรงนั้นซอกซอนไปตามร่องเหงือกแล้วก็ปัดขนแปรงออกจากตัวฟันนะคะไม่ต้องแรงเกินอย่าใช้แบบแข็งเกินนะคะเพราะว่า บางท่านชอบแซวฟันไม่ใช่ส้วมไม่ต้องขัดแรงจนแบบ โหแบบ เหมือนกระเบื้องให้มันถลอกอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่า มันก็สามารถที่จะทำความสะอาดในช่องปากได้ด้วยแปรงอ่อนๆหรือหรือว่าแปรงด้วยน้ำหนักพอดีพอดีนะคะติดตามหนึ่งปัญหากับหมออาสาได้ ใหม่ ในช่วงสัปดาห์หน้าจันทร์ถึงศุกร์หลังบ่ายสองโมงนะคะ